ฟาร์มได้สักพักในที่สุดผมก็เลเวล 925 ผมก็เลยจะลองไปรับเควสตีบอสสักหน่อยว่าผมจะตีไหวหรือเปล่า ซึ่งสรุปก็คือมันตีโคตรง่ายเลย ซึ่งครั้งนี้มันก็ไม่ดรอปอะไรให้ผมเช่นเคย หลังจากที่ผมฟาร์มบอสเสร็จผมก็ได้กลับไปฟาร์มต่อดีกว่า ซึ่งระหว่างที่ผมฟาร์มอยู่นั้นก็มีคนมา PVP ใกล้ที่ที่ผมฟาร์ม ซึ่งทำให้ผมตายไปด้วย แม่มเอ้ย ถ้าจะ PVP ก็ไป PVP ที่อื่นสิวะ ซึ่งผมก็ได้ทำการกลับไปฟาร์มจนผมเลเวล 950 แล้วเราก็จะได้ย้ายที่ฟาร์มแล้ว ระหว่างที่ผมจะย้ายเกาะฟาร์ม ผมก็ได้แวะไปสุ่มผลสักหน่อย เผื่อจะได้ผลดีอีกสักผลอะไรเงี้ย ซึ่งผลที่ได้มามันคือผลระเบิด มันก็ดีอยู่นะ เก็บไว้สักหน่อยก็แล้วกัน ระหว่างที่รอดาบอะไรเกิด ผมก็ได้แวะมาตีเจลามี่สักหน่อย เผื่อมันจะดรอปของอะไรดีๆ ให้อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ดรอปของอะไรให้ผมตามเคย ผมจึงได้สงสัยจังว่าทำไมของที่มันดรอปจากโลก 2 นี่มันดรอปยากจังวะ หลังจากตีบอสเบลามี่เสร็จผมก็ได้แวะมาตีบอสไดมอนด์สักหน่อย เผื่อจะได้ดาบของมันอะไรเงี้ย ซึ่งไอ้บอสพวกนี้มันไม่ดรอปดาบให้ผมอีกแล้ว ผมเริ่มจะท้อกับไอ้บอสเวรนี่แล้วนะเนี่ย ซึ่งหลังจากที่ผมตีบอสไดมอนด์เสร็จ ผมก็ได้แวะมาตีบอสฟูจิโทระต่ออีกสักตัวละกัน ซึ่งครั้งนี้มันก็ไม่ดรอปอะไรให้ผมตามเคย ผมก็ได้สงสัยจังว่าไอ้เกมนี้มันดรอปของยากขนาดนั้นเลยเหรอฟะ ตอนผมอยู่โลก 1 ของมันดรอปง่ายกว่านี้ไม่ใช่เหรอฟะ ซึ่งผมก็ได้แต่ทำใจแล้วไปฟาร์มต่อดีกว่า ซึ่งเกาะต่อไปที่เราจะต้องฟาร์มนั่นก็คือเกาะซอมบี้ ซึ่งผมไม่รอช้าที่ไปรับเควสและไปฟาร์มทันที ซึ่งระหว่างฟาร์มก็ได้แวะกลับไปดูดาบว่ามันเกิดหรือยังบ้างอะไรบ้าง ซึ่งดาบที่มันจะเกิดนะมันก็ใกล้จะเกิดแล้วแหละ แต่มันยังขึ้นคำเดิมอยู่ ซึ่งระหว่างที่ผมกำลังจะกลับไปฟาร์มนั้นมันก็มีคนมาขอแลกผลกับผม ซึ่งผมก็ได้เอาผลบิ๊กมัมไปแลก ซึ่งไอ้หนูนี่มันให้ผลด้ายแล้วก็ผลสั่นแล้วก็ผลประตูมา ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่ผมจะไม่แลก ซึ่งระหว่างที่ผมจะแลกนั้น ผมก็ได้เอาผลพิษไปเปลี่ยนกับผลบิ๊กมัมดีกว่า ซึ่งไอ้หนูนี่มันยอมแลกด้วย หลายคนอาจจะถามว่าเอาผลพิษไปแลกกับผลพวกนั้นทำไม ในการที่เราจะเปิดประตูตีโดฟลามิงโก้นั้น เราจะต้องมีผลเกิน 1 ล้านขึ้นไป ซึ่งถ้าเราจะเอาผล 2-3 ล้านไปแลกเนี่ย มันก็จะกระไรกระไรอยู่ ผมจึงได้แลกผลราคา 1 ล้านมาเก็บไว้